สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox วู้ฮู้
P N A P N A A
วันนี้เรามาเล่นเกม
ยักษ์
เกมอะไร
ยักษ์หนีเราจะต้องหนียักษ์
ซ่อนแอบ
ใช่แอบหนียักษ์
เหรอ
มันชื่อเกมว่าซ่อนแอบ
พาลุงหนึ่งมาเล่นเกมอะไรเนี่ยลุงหนึ่งเป็นอะไรผู้ซ่อนเหรอต้องไปแอบแอบยักษ์อย่าให้ยักษ์เห็นเหรอ
เอาใครเป็น ใช่
โอเค แอบตรงไหนอะ
ลุงหนึ่งอยู่ไหนอะ
อืม
แต่ละแต่ละยักษ์
พี่ว่าจะที่หลับแล้ว
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
นี่ไงนี่ไงแอบแอบ
หันหลังกลับมา
ยักษ์อยู่ใกล้เรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยยักษ์มาแล้วยักษ์มาแล้วหนีทางไหนดียักษ์มาแล้วอุ้ยมาทุบแล้วมาทุบตรงนี้แล้วเดี๋ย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 วอุ้ยหัวใจเต้นแรงเลยอะเดี๋ยวแอบดูยักษ์ก่อน
พี่ดาอยู่ที่ที่ซ่อนเนียน
ยักษ์มันทุบใหญ่เลยอะ
พี่ว่าอยู่ในที่ลับที่มันจะสีแตกต่างกับเพื่อนน่ะ มันจะเป็นสีแดงๆอะ
อุ้ยยักษ์มาแล้ว อุ้ยรอดรอดเขามองไม่เห็นเราอุ้ยเขาจับตัวเราได้แล้ว เราต้องปีนขึ้นไป
ว้า พี่ว่าโดน
ว่าโดนเหรอร่างสลายไปแล้วเหรอ
จะตายอะอยากหมุด
โอ้ยโอ้ยยักษ์มันมา
ใหญ่เบคอนเบ
โอ้โถ
โอ้ยเธอไม่ฉันไม่ไหวกับคนพวกนี้จริง ๆใครเป็นคนสร้างเกมเนี่ย
ใคร
อืม
ไปหาเรื่องเลยไหมพี่ว่าสวัสดี โอ้ยครูเบาหนีเอ้ย ครูเบาหนีทำไมครูเบาหนีไม่ไปสอนนักเรียนเอาล่ะ
ทำไมวิ่งแล้วมันเหมือนลื่นๆเลย
อืม มันลื่นๆอะ ไม่ค่อยถนัด ไม่ชอบเลย
โหเจอวัดเจอวัดเข้าไปตาย อี
วัดสัน
ใช่วัดฉัด
ไม่มีทางเจอฉันหรอก
ฮัลโหล
ฉันแอบอยู่ในมุมตึก
ว้ายครูเบาหนีตุ๋ยแล้วอะ
ฉันแอบอยู่ในมุมตึกแต่แต่ดึกตึกแต่แต่ดึกตึกแต่แต่ดึกดึก
พี่ว่า พี่ดารู้แล้ว
ไปเป็นระเบิดกันทุกคน มุมตึกใช่ไหม
ใช่ ฉันอยู่ในมุมตึกแต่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 เฮ้ยระเบิดมันมาได้ไง
โอเค
ฉันอยู่ในมุมตึกชั้นสองแต่แต่ระเบิดขึ้นไม่ได้หรอก
ขึ้นได้
ระเบิดมันอันมุมตึกแต่แต่แต่เฮ้ยเกือบโดนไม่ไม่โดนเลยโอ้ยเฉียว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 ระเบิดมันไม่พอระวางหรอก
ฉันอยู่ในมุมตึก
ตึก มันอยู่ในมุมตึกโอ้ยอยากโดนระเบิดนะครับ อยากโดนระเบิดนะครับ จัดมาหน่อยดีครับระเบิดนะครับ
ได้เลยครับ
อยากจะโดนเต็มเต็มหัวเลยอะครับ
ได้ไหมครับ
ไหนครับระเบิดนะครับ
หาลุงหนึ่งไม่เจอ
อยู่ในมุมตึกสีสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มอะ
มุมตึก ตึกไหนอะน้ำตาลเข้ม
เห็นปะหาไม่เจอหรอกที่มีบันไดสีทองอยู่อะ
เราสามารถเหยียบยักษ์ได้นะ
เจอยัง
อะไรนี้ขึ้นมาตรงนี้
ยักษ์อยู่ข้างล่างด้วยยักษ์ยังหาไม่เจอเลยยักษ์
เฮ้ย ถ้าเราตายเป็นระเบิดอะเราจะได้ตังค์ด้วยนะ
มันอยู่ในมุมตึก
นั่นเหรอไอ้ยมันเจอเราแล้ว มันเจอเราแล้ว มันเจอเราแล้ว อุ้ยไปก่อน speed turbo speed turbo
สวัสดีลุงเมย์
speed turbo อยู่ในมุมตึกแต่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 
ฉันอยู่ในมุมตึก
เฮ้ยระเบิดมา ไอ้เจ้ายักษ์
ลูกหนึ่งแล้ว
ไอ้โฆษณา ไอ้โฆษณา มันจะมาโฆษณาตอนนี้ฉันอยู่ในมุมตึกแต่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 
ไม่ได้อยู่ในเมืองตึกแล้วนี่อยู่ในเมืองแล้ว
ไอ้โฆษณามาอีกแล้วฉันอยู่ในมุมตึกแต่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 เฮ้ยระเบิดมาระเบิดมาเฮ้ยโอ้ยชนะลุงหนึ่งชนะ ลุงหนึ่งเหลือคนเดียว
พี่ดาได้เก้าร้อยพี่ดาได้เก้าร้อย
The แบตของทีมเลย The แบตของทีมเลย
เออเดี๋ยวแบกของจริง
พี่ดาได้เก้าร้อยแล้วพี่ดาฟาร์มได้เก้าร้อย
เป็นไงฉัน เจอฉันอยู่ในมุมตึก
เดี๋ยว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 
มุมตึกไปเลยดึกดึกดึก
เฮ้ยได้เป็นอีกเหรอ โอ้โห ได้ตัวใส่แว่นแล้วใส่
โอ้มันจะได้เป็นน่ะ
skin ยังเหอะ
ยังอ่ะ
ว้า
ใส่เลยใส่เลย
ฉันอยู่หน้ากลางตึก แต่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 
ว้าพี่ว้าฉันเป็นคนไม่ใช่ยักษ์จะจีทำไม
เฮ้ยพี่มาลูกหนึ่งวันดึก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 
ฉันอยู่ในมุมตึก แต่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 เห็นพี่ดาด้วย แต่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 ฉันอยู่มุมตึก
จ้า
เห็นพี่ดาด้วย แต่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 
โอ้ยโฆษณาเนาะเฮ้ยลุงหนึ่งได้เป็นเฮ้ยพี่วาพี่วาได้เป็น มาแล้วพี่วาไปช่วยแล้ว
เบียดของทีมแต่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 
ตัวดำมาแล้ว พี่วาลงมาช่วยแล้วเดอะแบก
เด็ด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 
เล่นยังไง
มาแล้ว ต่อยเดินเดินอย่างเดียว เดินมันก็ทุบทุบไปเรื่อยหันหันจอตามโอ้พี่วาจะฆ่าได้ไหมจะฆ่าได้ไหมต่อยบุ๊กเดียวกันเองพี่วาต่อยบุ๊กเดียวกันเองแล้ว
เด็ดเด็ดเด็ด
แต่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 
ทันอยู่
โอ้เก่ง
ทำไมตัวเขียวเยอะจัง
เออแกงยางพวกนี้ใจดีไม่ฆ่าใครเลยแกงยางแบบอ่อนโยน
ฆ่าได้หนึ่งคน
โอ้คิดว่าเป็นแกงยางอ่อนโยน
อ่อนโยนยังไง จะไปปีนเขาแล้วกันพ่อหนุ่มฆ่าได้หนึ่ง
เฮ้ยเหลือสามคนแล้วบนตึกสีขาวสองคนเลยสีเทาอ่ะสองคนเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปเร็ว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 ต่อยเลยพี่วะพี่วะต่อยเร็วไปเลย
ได้แล้วหนึ่งคน
อีกคนนึงตรงหน้าเลยตรงเลย
คนหนึ่งเจ๊ครูเบานี่เจ๊ครูเบานี่
เออไม่ผ่าน
โอ้ครูเบานี่อ่ะ
ในลุงหนึ่งได้เป็นใช่ไหมเนี่ยโอ้มาแล้วแล้วทำไงอ่ะ
ลุงหนึ่งจะต้องกดคลิกที่หน้าจอ
นี่ลุงหนึ่งกำลังล่วงไปเหรอลุงหนึ่งเป็นยักษ์ดำด้วยนะ
เฮ้ย
เอ
ลุงหนึ่งได้ยังไงอะลุงหนึ่ง
อ ทุบอย่างเดียวเหรอ
อะไรนะ
ทุบอย่างเดียวไม่มี skill เหรอ
ต้องต้องกดต่อย กดที่หน้าจอ
โอ้ยไอ้เจ้าพวกมนุษย์ อยู่ไหนกัน
ไม่บอก
ลุงหนึ่ง
ไหน เจ้าอยู่ไหน
พี่ดาไม่บอก
เฮ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นตัวแล้ว
เห็นใคร
ฉันเห็นเจ้าตัวมนุษย์ตัวนั้นแล้ว ไม่รอดไม่รอดไม่รอด ไม่รอด กระโดด กระโดดได้ปะเนี่ยเฮ้ยตกลงมันกระโดดได้ปะเนี่ย
ไม่รู้ พี่ดาอยู่ที่ฟ้า
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
ไม่เห็นพี่ดาหรอกฮ่าฮ่าเฮ้ย เราอยู่ที่ตรงกันเลยพี่วา
อ้า
ยักษ์ที่ไหน
อย่าเจ้ามนุษย์หนีฉันไม่ได้หรอก
ฆ่าหนีได้
หนีฉันไม่ได้หรอกไม่รอดหรอก
พี่ดาเฮ้ยพี่ดาอยู่ในที่ลับกับเพื่อน
เอ้ยตายนะฮ่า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 พี่ว่าพี่ดาอยู่ไหน
หาพี่ดาไม่เจอหรอก พี่ดาให้ดูแต่หาไม่เจอ
อ่ะไม่เจอหรอก monster พิเศษคืออะไร
เจออะไรอ่ะ
มันจะเก่งมาก
นี่
ๆไว้เขาปล่อยระเบิด
โอ้นี่ไงระเบิดเต็ม อ่า
พี่ดา พี่ดาบอกแค่
อย่า
พี่ดาอยู่กับ FC
FC เหรอฉันเห็นแล้วฉันเห็นตัวแล้วฉันเห็นตัวพี่วาแล้วฉันเห็นตัวพี่วาแล้วโดนแน่โดนแน่
พี่วาหนีแล้วพี่วาหนีแล้วพี่วา
ฉันจะทำลายตรงนี้ฉันเจอพี่วาแล้วฉันเจอพี่วาแล้วโอ้ยพี่วาฉันเห็นตัวแล้ว ฉันเห็นตัวพี่วาแล้วตูมตูมตูมเรียบร้อยฮ่าฮ่า
ชีวิตใหม่ตั้งห้าสิบบาท
เฮ้ยฉันเห็นคนโดดยองยอง
โดดทำไม
ใคร
มันลอยขึ้นยังไงมันก็ลอยได้นี่
เอาหน้าขึ้นแล้วก็
อ๋อ
ขอหมุนไปอีกทีจู้
อย่างนี้นี่เอง โอ้ยเราก็ลอยไม่เป็น
ไป
แต่แต่เราอยู่กับ FC
สปินหนึ่งสี่
อยู่ตรงไหนฉันเห็นแล้วเห็นแล้ว
หมุน
ไหนอยู่ไหนอีกเอ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอฉันเจอ
เจอใคร
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ้าวไม่มีโฆษณา คืออะไรเนี่ย เอ้าโอ้ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
เย้
พี่วาน่ะ พี่วาไปจุ่มวงล้อมา พี่วาได้
อะไรเนี่ย
ตอนนั้นนี่
ใช่เหรอรู้ได้ไงว่า FC เราอะพี่วาจะไปอยู่ในสีเหลือง
อยู่สีเขียว
โอเค ไปอยู่กับลุงหนึ่งดีกว่า
ทำไมอะ
แต่อยู่กับพี่ดาแล้วมันจะดวงร้ายไง โชคร้ายโชคร้าย อยู่กับพี่ดาแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่เร็ว
โชคร้าย
มันมาหาสีเขียวแล้วหนีเร็วหนีเร็วทุกคน ทุกคนหนีเร็ว
โอเคเดี๋ยวไป ไปไม่ได้อะสิได้ขวา
ว้า
มีทีพี่ดาอยู่
อุ้ยลุงหนึ่งกลายเป็นตัวไอ้นี่แล้ววะ
ตัวอะไร
กลายเป็นยักษ์แล้ว
จริงเหรอ
ใช่เขาบอกให้ลุงหนึ่งมาจัดการแทน ลุงหนึ่งติดเชื้อ
เฮ้ย
หัวติดฉันติดเชื้อไม่พอฉันหัวติดด้วย
เฮ้ยเราชนะแล้ว
ไอ้ชนะหรอก
พี่ว่าแพ้ยังยังไม่แพ้ เฮ้ย อยู่สีฟ้าเหมือนกันเลยยังไม่หายเลย
The แบตของทีมครับ The แบตของทีมกระโดดพุ่มได้ด้วยครับ The แบต
เจ้าคนนี้ต้องโดนฉัน
พี่ว่าสวัสดี เป็นไงเกาะพี่ลา เป็นไง
The แบตของทีมครับ
เฮ้ย ฉันต้องสู้กับไอ้ตัวนั้นหรือว่าฉันอยู่ข้างเดียวกับคนเนี่ย
The แบต
ให้มากับ
ไม่คุณจะต้องมาสู้กับเรา
งงอ่ะ
พี่ว่าเราลงไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวยักษ์เห็น
อยากไม่เห็น
อ๋อ เอ้ามีป้ายโฆษณาอีก ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
เราต้องอยู่ที่ที่มันมีสีฟ้าๆไปอยู่กับพี่วายดีกว่า ไหนๆก็อยู่ในห้อง
อู
หก
้
ห้าเออ
มันต้องต้องมาฆ่ายักษ์
เย้ พี่วาชนะได้ตั้งสามร้อยบาท
เอออยู่ดีฉันก็เพเอาฉันชนะเหรอ
คนชนะเยอะเลยอะลุงหนึ่งแต่พี่ว่าไปสุ่มจุ๊บปุ๊บ
ใครเป็นอ่ะ
เอาอันตรายรีบหาที่ซ่อน
พี่ว่าไม่ได้เล่นด้วย
งง
เฮ้ยมันมาแล้วว้าย
อ๋อพี่ว่าส่งได้มันก็ยังอยู่ในจุดเกิด <gasps> ได้สีดำแบบนี้ลุงหนึ่ง
ทำไมพี่วาเป็นคนวางระเบิด
อืม
พี่ว่าส่งระเบิด
ทำหน้าที่ระเบิดเหรอ
หุยพี่ว่าตกลงมาพี่ว่าตกลงมาอยู่ในเกม
เบเบ เบเบ เอาเหรอ เออ เหมือนเมื่อกี้ลุงหนึ่งก็กลายเป็นยักษ์
พี่ว่าเป็นระเบิดแล้วพี่ว่าตกลงมาในเกม
ตายแล้วเขาเห็นกันแล้วเออ
แต่เขาไม่ได้เลเซอร์พี่ว่า
น้องหนึ่งไม่ได้น้องหนึ่งด้วยอ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย